สวัสดีค่ะทุกคนอ่าวันนี้เราก็จะมาทำอ่าตะคัดนะคะ ทุกคน
อืมคัดทั่ว
อ่าโดยที่แบบครึ่งตะคัดทั่วนะคะ ทุกคนตัวว่าครึ่งตะข่ายนะคะ ทุกคน
ทั่วพันล้าน
อ่า
พันค่อยเป็นล้าน
นี่นะทุกคนทั่วเรา เออยาวมากแล้วเนาะทุกคนเลื้อยนะทุกคนไปกับพื้นแล้วนะ อ่า อันนี้เราทำเสร็จแล้วหนึ่งล็อกนะคะ ทุกคน จับขึ้นเรียบร้อยนะคะ ล็อกนี้นะก็จะเหลือล็อกนี้นะคะ ทุกคนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนอกจากปักไม้หลักนะทุกคน ตอนนี้นายไทยเกษตรก็เดินเชือกไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เหลือทั้งหมดไปได้นะ
อ่าเดิน
เดี๋ยวนวดนวดมันพัน ต้องเดินแล้วครึ่งเลยข้ามคืนไม่ได้หรอก
นี่อ่าก็จะขึ้นโดยนายไทยเกษตรนะคะ ล็อกนี้ อ่าเอา ตะคัดใส่เชือกนะคะ ทุกคนอ่านี่นะอ่าตะคัดอันแรก ใส่เชือกก็จะประมาณนี้นะทุกคนไม่ไม่เป็นไรนะใส่ยังไงก็ได้ค่ะทุกคน ใส่ถูกทางเป็นใช้ได้นะคะ ทุกคน สำหรับมือใหม่ในการทำตะคัดนะคะ ทุกคนนี่นะ แล้วก็จะมาทีนี้ก็จะเป็น เรื่องของข้างล่างนะคะ ทุกคนนี่ ถ้าเราใส่ผิดสอดผิดนะคะ ทุกคนชีวิตเปลี่ยนค่ะ ทุกคน <laughs> ไม่สามารถขึงได้นะคะ ทุกคนนี่เราต้อง อ่าหมุนนะคะสำหรับคนไม่เป็นนะคะ ทุกคน เราต้องหมุนให้ถูกทางนะ ทุกคนให้เท่ากันให้เหมือนกันเนาะเวลาเราดึงเนื้อตะคัดแล้ว <laughs> มันจะไม่ติดนะทุกคน อ่า เพราะว่าอ่าไทยเกษตรนะทุกคนตอนที่เราทำตะคัดใหม่ๆค่ะ ทุกคนเออเราเห็นเป็นแบบหัวบนล่างเราก็ไม่เข้าใจนะคะ ทุกคน อ่าในการที่สอดตะคัดนะคะ นี่อ่าในไทยเกษตรก็ อ่าสอดแล้วนะคิดว่ามันเป็นทางเดียวกันแล้วนะทุกคนในไทยเกษตรก็จะมัดทุกคนแยกตาตะคัดนะอ่าแล้วก็จะล่องไปค่ะทุกคน
ถูกกว่านี้ ถูกสิ
ไม่ไม่ถูกก็จะได้ทำไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ทุกคน
ถูกสิ ถูกกับไฟแหละ
นี่นะคะ ทุกคน อ่าไม่ไฟนะคะว่ามืออาชีพค่ะทุกคนมันไม่ไฟหรอกเขาก็พูดไปนะคะ ทุกคน แต่เมื่อสมัยที่เราทำใหม่ๆนะคะทุกคน <laughs> ไอตอนที่เราคิดว่ามันถูกนะคะทุกคนแล้วทีนี้เราไปดึงเชือกค่ะทุกคน เออมันไฟตาทุกคน <laughs> ทีนี้เราก็มานั่งแก้ทุกคนแล้วก็กันคันหัวเกายิกๆนะเอ๊ะทำไมตะคัดมัน
อันนี้คือแบบไม่
อาถึงไฟนะ
ใส่หลักทีล่าง
อ่าครึ่งยังไทยเกษตรนะคะ ทุกคน ไทยเกษตรจะเป็นคนที่แบบครึ่งดึงเนื้อนะทุกคนอ่าเราก็ว่าเราทำจนเคยแล้วเนาะ เราทำจนเคยชินแล้วค่ะทุกคน เราก็จะรู้นะว่าเนื้อจะปล่อยอยู่ประมาณไหนนะคะ ทุกคน นี่นะน่ะนี่นายไทยเกษตรก็ปล่อยนะคะ ทุกคนปล่อยเนื้อไปนะ ไอ้แต้มก็จะขุดจะหนูแล้วค่ะทุกคน ถั่วนะคะถั่วยังงามเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่เคยกินปุ๋ยกินยานะคะ ทุกคน แต่ยังไงก็ต้องฉีดเคมีนะคะ ทุกคนเพราะว่าก่อนปลูกเนาะเราก็ต้อง กระเตื้องด้วยเคมีก่อนนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราปลูกแล้วนะ
ใส่กลางกันไหม
นี่นะทุกคน โอ้ร่องมันยาวนะดูนะคะ ทุกคนโอ้ยนายไทยเกษตรจะตีลังกาค่ะทุกคน
ใส่กลางนะ
อ่านายไทยเกษตรไม่เคยขึงปล่อยเนื้อนะทุกคนวันนี้ไทยเกษตรให้แกมาท้าตาทิศให้ดูนะคะ ทุกคน แกก็ไม่ค่อยมั่นใจนะในการ อ่าปล่อยเนื้อ ตะคัดนะ แกจะเป็นคนขึ้นร้านอ่าขึ้นข้างบนนะอ่ารับร้านบนนะคะ ทุกคนรับร้านนะให้ตัวทั่วแล้วใต้นะ
ชอบของเป็นบนร้าน เงินล้านก็ชอบ
เงินล้านยุยห่างไกลทุกคนถ้าเงินร้อยพอหาได้นะคะทุกคน <laughs> ถึงหมดแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะกรีดนะทุกคนอ่า พอได้เนื้อมาแล้วเราก็จะกรีดแบบนี้นะคะ ทุกคนให้เสมอกับ อ่า หัวร่องนะ อันนี้มันอยู่คนละซี่กันนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องทำการอ่าปลดประคัดออกไปนะคะทุกคนแล้วก็ไปขึ้นร่องใหม่เนาะแต่ถ้าไปอยู่ร่องในนะคะ ทุกคนมันก็สบายหน่อยนะคะ ทุกคน โดยที่เราไม่ต้องเอาแบบ แก้ตะคัดนะอ่าไอ้ไม่ต้องไม่ต้องแบบอ่า แกะตะคัดออกหมดนะคะ ทุกคน เออตอนนี้ตัวอ่าลิ้นก็จู่โจมเหมือนเดิมนะคะที่นี่
อืมเนื้อตะคัดไปด้วย
ฮะ
เนื้อตะคัดเข้ามาด้วย ล็อกหัว ปั๊บ
อ่าเราหัวนะคะ
ปั๊บ
ทุกคนแล้วก็ <laughs> สูตรในไทยเกษตรนะคะ ทุกคน แกก็จะทำไปนะคะ
ถ้าหลุดมือก็จบข้าวนะ ฮะ ถ้าหลุดมืออะ
หลุดมือก็ต้องนั่งร้อยนะคะ ทุกคนอ่าถ้าหลุดข้างเดียวก็ยังเร็วหน่อยนะ ถ้าหลุดสองข้างนี่คือนั่งเลย
ทิ้งไว้ก่อนเอาไปเอาไปทำ
อ่าหัวหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนถ้าสำหรับคนมีกระตังก็จะบอกว่าช่างมันนะทิ้งไป
บ้าน
แต่สำหรับไทยเกษตรไม่ได้นะคะ ทุกคน ทุกบาทมีค่าค่ะ <laughs> เงินทองมันหายากค่ะ ทุกคนอ่า ไทยเกษตรก็เคยทำหลุดบ่อยๆนะคะ ทุกคน ตะคัดมันลื่นไอเชือกมันลื่นนะคะ ไม่ใช่ตะคัดมันลื่น เชือกมันดีดหนีค่ะ ทุกคนเอาหลุดเลยนะทุกคน นั่งร้อยทีละตานะทุกคนจะมาจับแบบสดเอ่อปุ๊บปุ๊บให้เสร็จทีเดียวไม่ได้นะ
เนี่ย เอาไว้ข้ามคืนไม่ได้หรอกเดินเชือกไว้หาที่เกาะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนายไทย
นี่ต้องใช้ขึ้นตะคัดเลยนี้
เดี๋ยวนายไทยเกษตรจะแบบมาจับตะคะเท่านะทุกคน
เดี๋ยวไปรดน้ำก่อน
ขอให้เขาไปรดน้ำก่อนนะคะ ทุกคน คนถ่ายคลิปก็ จะทำไปก่อนนะคะ ทุกคน อ่าเดี๋ยวรอให้นายไทยเกษตรเข้ามาจับเท่ามัดตีนนะทุกคนมัดตีนตะคัดเนาะอ่า แล้วก็จับเท่านะคะ ทุกคน ให้เสร็จนะคะ ทุกคน
ถึงยากแล้วเนี่ย ทั่วมันเยอะทั่วมันย้อนมันแตกหมดแล้ว
อันนี้เป็นการสาธิตนะคะ ทุกคนให้ดูเนาะ อ่าเดี๋ยวตัวเราจะเป็นคน ครึ่งนะคะ ทุกคน
ได้ไหม
นี่นะ
อุ้ย
ทุกคน
เข้าทั่วมันเกาะอยู่ปลายนี่มั้ย
ทุกคนดู นี่นะคะเกิดเท่าทั่วดึงนะคะ ทุกคนตะคัดจะไม่ตามเรามานะคะ ทุกคน
เดี๋ยวใส่กลางก่อน
อันนี้เราไม่เน้นตึงนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นแค่ถั่วเนาะแต่ถ้าเป็นพวกมะระนะคะ น้ำเต้านะเราเน้นตึงค่ะ ทุกคนอ่าดึงตะคัดต้องดึงให้ตึงเนาะเพราะว่าน้ำเต้าและมะระลูกมันใหญ่นะคะ ทุกคนมันก็จะ อ่าทำให้ตะคัดเราอยู่เวลามันออกลูกเนาะมันก็จะแบบตะคัดย่อนยานนะคะ ทุกคน มันก็จะแบบฟีบเข้ากลางร่องนะ พ่อก็เชือกมัดไง ขนาดนายไทยเกษตรยังไม่ถึงนะทุกคนถ้าเป็นเราก็กระโดดไปเถอะค่ะทุกคนทั้งครั้งที่ใช้ไม้ค้ำ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูตอนนายไทยเกษตรอ่าจะมัดตีนจับเข่าอีกทีนะคะทุกคนเดี๋ยว เราจะเป็นคนอ่าถึงตะคัดไปก่อนนะเพราะว่านายไทยเกษตรเดินเชือกไว้ให้เราหลายร่องนะคะทุกคน
นู่นน่ะเดินแปดร่องก็คือหมดไม่รู้ ไม่หมดไม่เช้าก็ไม่รู้ออก
ขึงหมดสิขึงปล่อยเนื้อนะทุกคนมันเร็วค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยว ดูนายไทยเกษตรจับเข่า มัดมัดตะคัดนะคะทุกคนมัดตีนตะคัดนะคะทุกคน
โอ้ยมืดนู่นแหละไม่ได้เห็นหรอก
นี่เดี๋ยวมือจะถ่ายให้ดูค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนนายไทยเกษตรก็ทำการเอาตะคัดใส่หลักเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้แกก็มัดตีนตะคัดนะทุกคนแล้วก็จับเข่าไปนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมให้ไทยเกษตรนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะและทุก subscribe นะคะที่เป็นกำลังใจให้ไทยเกษตรนะคะ คลิปนี้เราก็ขอ ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ